ไอ้เหี้ยแม่งวันนี้แม่งพระแม่งเงียบมากเลยว่ะ
พอได้อยู่เมื่อเช้าก็มีชุดหนึงอะพอได้ค่าข้าวแหละ
โหได้แต่ปลากระป๋องก็เดี๋ยววันนี้
แกแหละมีแค่ไหนกินแค่นั้นพี่
โอ้โห เฮ้ยเหี้ยนี่มัน จระเข้หลุดนี่ว่าที่ไหนวะเนี่ยสัมพรานเว้ย
อุ้ยพูดถึงจระเข้พี่ตอนผมเป็นทหารใช่ป่ะตอนนั้นผมก็ออกไปช่วยชาวบ้านแหละไปในหมู่บ้านแล้วมันมี
เออ เออทำไม เออ
Okay.
ข่าวแบบมีจระเข้หลุดใช่ป่ะ
อืม
ก็มีลุงคนหนึงในหมู่บ้านเขาก็เป็นพวกปราบจระเข้ใช่ป่ะเออพวกผมก็ตามไปช่วยเขา
เออ เออ
อ่ะเหมือนแบบเคยดูไก่ทองป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแม่งไปในน้ำเลย ลงลองลองแพไปถึงจุดปุ๊บจุดเทียนปั๊บ
แหวกเลยแหวกลงไปเลย
ลงน้ำเท่านั้นแหละพี่
เป็นไงโซเชียระเบิดเลยกุ้มไปเลย
ฟู่เทียนดับ
โถไอสัตว์อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อเอาที่เราทำไงอ่ะ
ทีนี้ก็ก็ ก็เริ่มไม่ได้ผลแล้วก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่
อ่าเปลี่ยน อ่าไงต่อ
สวดสวดเรียกจระเข้
เรียกจระเข้
พอจระเข้แม่งมา
โอ้โห
หอก
นี่มีคาถาอาคมขนาดนี้เลยนะ
โอ้โหลุงคนนี้ของจริง
อ่าอ่าอ่า
หอกเหมือนเหมือนเหมือนในไก่ทองนะพี่สงสัยเป็นพวกครูสายสายเรียนกันมาสงสัย
เออ เออ
เป็นพวกครูสายสายเรียนกันมา
อ่าทำไม
หอก แต่ทีมจระเข้ไงจระเข้เรียกออกมาแล้ว
เออ เออ ฟุบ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 โดนจระเข้เลยกลางตัวเลย
โดนคนข้างหลังอะดิที่ถือคัดท้ายอะ
ขัดท้ายโดนเหรอ
ไม่ระวังเออไม่ระวังไง
โอ้โหต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ถ้าอย่างงี้
เอาเอาใหม่พอคัด
Okay.
อ่าอ่า
ท้ายหลบไปดีๆ
อ่า
นับแล้วมาแล้วจระเข้มา
หนึ่งสองสามปังปังปัง
ทิ้ง คุบเลือดกระจาย
เรียบร้อยจระเข้ เรียบร้อยเลยจระเข้โดนเขาที่หน้าเลย
โดนตี
โดนตี
นี่ดิพี่
ต้องพาลุงไปหาหมอนะ
ไม่ได้ใส่แว่นไงเออลุงแกใส่ตาสั้น
อ๋อลุงสายตาสั้นพาลุงไปหาหมอพาลุงไปหาหมอเออ
แก แกก็เลยดึงหอกออก
อ๋อแล้วทำไงอีกอะ
เออแล้วทีนี้ใจ จระเข้แม่งก็ทำท่าจะหนีแกเลยเอาขาเอาเลือดอะ
เออ เออ
ล่อจุ่มไป
อ๋อจระเข้มันชอบ
เออกินเลือดไง
ขาวๆ เออ
จระเข้แม่งก็เลื้อยมาเลื้อยมาจังหวะจระเข้จะงับปุ๊บแกก็ชักขาออก
โอ้โหเป็นไงเรียบร้อยดึงมันจระเข้ขึ้นมาเลย
ชักขาออกไม่ทันกินไม่ครึ่งกินไม่ครึ่งกินไม่ครึ่งขา
ตายแล้วลุงพิการอะไรคันนี้หนักเลย
แต่ใจแกสู้
เอาใจสู้อีกเอา ใจสู้เอาเอาใจสู้อีก
แกคิดใจว่าตัวนี้แม่งร้ายแกเลยโทรหาคนช่วย
เออมันร้าย เออแล้วไงต่อ
รู้ไหมแกโทรหาใคร
เฮ้ยโทรหาใครวะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าแกโทรหาอาจารย์
เออโทรหาเอ้ยก็จริงๆของคนนี้มันต้องมีอาจารย์มีครูบาอาจารย์ถ้าเกิดตัวเองสู้ไม่ได้ต้องเรียกคนมาสู้
เออว่าแกต้องโทรหา ใช่อาจารย์จะต้องเก่งกว่า
เออ
แกโทรไปหาใครรู้ไหม
ใคร
หาพวกรถพยาบาลมาช่วยแกไปโรงพยาบาลแล้วก็หาพวกกู้ภัยมาช่วยจับจระเข้
เออ เออ กูว่านะมึงอะไปกับลุงได้เลยไป ไปกับลุง ไปสายยาวเนี่ยกูเล่ากูฟังนานมาก
ถ้าผมไปกับลุงผมว่าผมหายสองข้างอะพี่
ไม่มีสาระแค่นี้แหละ
เราก็ยาวเลยกูก็ลุ้นไปเถอะ
ไอ้เหี้ยกูนึกจะมีเซอร์ไพรส์ไม่มีฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต